สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ พุ่งติดเทรนด์แห่ติดแฮชแท็ก ผนง รจตกม พุ่งติดเทรนด์หลังบิ๊กตู่เสนอวิธีแก้ปัญหาสุดเลิศ ชาวเน็ตพาแฮชแท็ก ผนง รจตกม พุ่งทะยานติดเทรนด์ทวิตเตอร์หลังได้ยินไอเดียแก้ปัญหาบ้านเมืองสุดเลิศจากปากท่านนายก เรียกได้ว่าสถานการณ์เมืองไทยปัจจุบันนั้นดูไม่ค่อยสู้ดีนัก ทั้งปัญหาเรื่องโรคระบาดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่การจัดการยังไม่เป็นที่พอใจของประชาชน หรือจะเป็นปัญหาด้านเศรษฐกิจ สินค้าบางอย่างราคาพุ่งสูง ตกต่ำ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เช่น ผักชีราคาแพง กิโลกรัมละหลายร้อยบาท ข้าวที่มีกิโลกรัมละ ห้า บาท โดยตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านได้นำเสนอวิสัยทัศน์การแก้ปัญหามาแล้วมากมาย เช่น แนะให้ปลูกมะนาวกินเอง แก้ปัญหามะนาวแพง ปลูกหมามุ้ยแทนข้าว แก้ปัญหาหน้าแล้ง แนะชาวสวนยาง ปลูกผักผลไม้ชนิดอื่น แก้ปัญหาราคายางตกต่ำ ล่าสุดกรณีผักมีราคาพุ่งแพงแรงกว่าเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะผักชีที่มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท เป็นผลจากสถานการณ์น้ำท่วม โดยพลเอกประยุทธ์ได้เสนอวิธีแก้ปัญหาดังกล่าว ด้วยการสั่งให้นำผัก โดยเฉพาะพริกและผักชี ปลูกในพื้นที่ของทหาร หากผลผลิตออกมาเมื่อไหร่ จะได้ช่วยลดราคาผักลงมาได้ เป็นการลดภาระของประชาชน ทั้งนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้กล่าวถึงวิธีการแก้ปัญหาว่า ในช่วงนี้ที่ผักยังราคาสูงอยู่ ทางกระทรวงได้จัดคาราวานผักราคาถูก เพื่อตระเวนขายในกรุงเทพและปริมณฑลระยะเวลา สามสิบ วัน เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะกิจ หลังจากฟังวิธีแก้ปัญหาแล้วชาวเน็ตก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ยับจนพาแฮชแท็ก ผนง รจตกม ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ โดยส่วนใหญ่มองว่าเป็นการแก้ปัญหาไม่ตรงจุด การให้ทหารมาปลูกผักชีเพิ่ม ไม่ได้ช่วยทำให้ผักชีมีราคาถูกลง เงินไปไม่ถึงชาวสวนอยู่ดี และที่สำคัญ หน้าที่การปลูกผักชีก็น่าจะไม่ใช่หน้าที่ของทหาร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ